Zipmex จับมือสยามพารากอนชวนนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีเปิดประสบการณ์แห่งการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัล Crypto Arcade และ Experience Center ครั้งแรกในไทย ในขณะที่โลกค่ะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลค่ะ วิวัฒนาการด้านการเงินย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสโลกค่ะ วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการลงทุนสินทรัพย์ในรูปแบบดิจิทัลกันค่ะล่าสุด Zipmex ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ เปิดประสบการณ์ครั้งแรกในไทยค่ะ Crypto Arcade และ Experience Center 2 กิจกรรมค่ะ ที่จะเปิดให้ผู้ที่สนใจในเรื่องการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลได้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่องการลงทุน เพื่อที่จะเข้าถึงโลกของคริปโตเคอเรนซีได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยภายในงานค่ะจะมีทีมงานของ Zipmex ค่ะคอยให้ความรู้ในเรื่องการลงทุน นอกจากนี้ค่ะ ผู้ที่เข้าร่วมงานจะได้พบกับเกม Play to Earn ค่ะ ในรูปแบบของ Arcade ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Axie Infinity ค่ะ หรือ Chip Play ค่ะ ด้านคุณภาวลิ้มพงษ์พันธ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายกลยุทธ์และการตลาดของ Zipmex ยังบอกอีกด้วยละค่ะว่าภาพรวมของการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลของ Zipmex มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 โดยในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการระดมทุนไปแล้วถึง 2 รอบค่ะ มีลูกค้ามากกว่า 1 ล้านคน และสำหรับใครที่อยากเปิดประสบการณ์โลกแห่งการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ สามารถมากันได้ค่ะ ที่งาน Crypto Arcade ค่ะ และ Experience Center ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอนตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคมนี้สำหรับ Crypto Arcade ค่ะ และในวันที่ 12-28 กุมภาพันธ์สำหรับ Experience Center ค่ะ
ก็ปกติแล้ว คนจะได้ยินเรื่อง Play to Earn มาบ่อยมากอะค่ะ แล้วก็ได้ยินเรื่องคริปโต แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันออนไลน์เป็นดิจิทัลเข้าถึงไม่ค่อยได้ เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาจัดงานใหญ่เนี้ยค่ะในพารากอนเลย เพราะว่าพารากอนอย่างที่คนก็ทราบว่าเป็นที่ที่มีคนเข้ามาเยอะมากหลายวัยตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมามีส่วนร่วมในวิวัฒนาการทางด้านการเงิน และมารู้ว่าคริปโตเนี่ยมันมีอะไรจริง ๆ บ้าง ไม่ใช่มีแค่การซื้อขายบิตคอยน์อย่างเดียว แต่สามารถที่จะเล่นเกม สามารถที่จะเล่นอะไรหลายอย่าง แล้วก็ได้โทเค็นที่มีโทเค็นนอกเหนือจากแค่บิตคอยน์ด้วยค่ะ เราก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาเป็น interactive เอาเขาเรียกว่าเอา the digital มาใส่ the physical เลยค่ะ ค่ะ ก็ในงานเนี้ยนะคะเราก็ได้มีเกมหลายแบบมาให้ทุกท่านได้ลองนะคะ ตั้งแต่เกมที่แบบอยากที่จะสมมติว่าเป็นคริปโตจ๋ามากๆนะคะ เป็น Axie Infinity สามารถที่จะเอา Axie เนี่ยมาเล่นมาเหมือนกับเป็นการคล้ายๆตอนเด็กๆเรามีเล่นเกมทามากอจินะคะหรือโปเกมอนใช่ไหมคะก็ทำให้มันโตขึ้นอย่างเงี้ยก็สามารถจะเล่นได้แล้วก็สามารถที่จะ earn เป็น SLP เป็นอีกโทเค็นหนึ่งได้ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่คนที่อยู่ในวงการคริปโตจะเรียนจะรู้อยู่แล้ว แล้วส่วนมากจะเทรดอยู่แล้วด้วย จนมาถึงอะไรที่ง่ายมากอย่างเช่น เรามีงาน Zip Play ค่ะ Zip Play เนี่ยจะคล้ายๆกับ Flappy Adam เป็นเกมที่เป็นมีหุ่นยนต์อยู่ในเครื่อง เครื่อง robot นะคะเป็นแบบเป็น rocket ship แล้วก็เขาก็จะขึ้นลงขึ้นลง เราก็สามารถที่จะ ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วไม่ตายเนี่ยนะคะ ก็จะได้แต้มเยอะขึ้น เราก็จะขึ้นใน leaderboard ของเรา แล้วพอเขาในคนที่ top leaderboard ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะมา earn ของขวัญได้ ซึ่งของขวัญเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ bitcoin ไปถึง gaming credit ไปถึงtrading credits ไปถึงอะไรที่ partner ของเราอย่างเช่น Bangkok Post หรือไม่ก็ทาง Ferrari ได้มอบให้คนที่เข้าร่วมงานของเราด้วยค่ะ ค่ะในปีที่ผ่านมานะคะภาพรวมของสินทรัพย์ดิจิทัลนี่โตเยอะมากค่ะได้คือเห็นได้ทุกบริษัทในองค์กรนี้นะคะในเรื่องของเรื่อง Digital Asset เนี่ยโตอย่างก้าวกระโดดกันเยอะมากค่ะ ของเราก็ได้ระดมทุนไป 2 รอบเมื่อเปิดต้นปีที่แล้ว แล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเอาอะไรใหม่ ๆ มาให้ทุกคนที่สนใจในเรื่องวงการนี้ค่ะ สามารถที่จะลองได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นที่บอกว่าตอนนี้เราก็มีคริปโตอั่งเปา แต่ก่อนนี้เราให้อั่งเปาต้องเป็นเงินบาทเนาะ ตอนนี้ก็หลาย ๆ คนก็บอกว่า เอ๊ะจริงๆอยากให้บิตคอยคนอื่นบ้าง อยากจะเอาบิตคอยเนี่ยมาให้หลาน หรือไม่อยากบิตคอยให้คุณพ่อคุณแม่ ให้เขารู้บ้างว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เราก็เลยตั้งบูธเป็นคริปโตอั่งเปาให้คนสามารถเข้ามาที่จะได้อั่งเปาเป็นคริปโตอั่งเปาได้ด้วยอะค่ะ ปีนี้นะคะเรา <laughs> ก็จากศูนย์เป็นล้านใช่ไหมคะ ก็ต้องมาเพิ่มอีกล้านหนึ่ง <laughs> ขอเพิ่มประมาณจริงๆเราตั้งเป้า internally ไว้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่จำนวนคนอย่างเดียว แต่เรา track เราดู performance ของแต่ละ portfolio ด้วยว่าลูกค้าของเราเวลาเขาเข้ามาเนี่ย เขาเสียหรือเขาได้ เพราะถ้าเขาเสียเนี่ยเขาก็จะไม่กลับมาหาเราใช่ไหมคะเขาก็จะโอเคไม่เล่นละเสียโอกาส เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความรู้เขาเยอะขึ้น เราต้องหา activity ให้เขาเข้ามาหาสร้าง community ให้มันใหญ่ขึ้น ให้เขาสามารถที่จะมี support กันได้ สามารถที่จะเรียนรู้กับกันได้ แล้วก็สามารถที่จะโตไปด้วยกันได้ค่ะ นี่คือเป้าหมายของ Zipmex ค่ะค่ะ ก็อยากจะชวนทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจในเรื่องคริปโต แต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงมันเป็นยังไง มันน่ากลัวขนาดไหน หรือว่ามันมี risk ขนาดไหนอะไรเงี้ย เราอยากจะให้เข้ามาคุยกับพนักงานของเราเข้ามาพูดคุยด้วยกัน รู้ว่าเราเป็นเนี่ยเรามีตัวตนจริงนะ เราไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นดิจิทัลอย่างเดียว สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นการมาเล่นเกม แล้วก็ได้โทเค็นฟรีๆเลย เราก็สามารถที่จะเริ่มลงทุนอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็อยากให้ทุกคนลองในสิ่งที่เขา สามารถที่จะสัมผัสได้ สามารถที่จะลองได้ แล้วก็แต่ละ risk profile แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ลองมาคุยกับเราว่า เอ๊ะคนจะเริ่มต้นยังไงดี แล้วก็เราก็จะมีการชวน หลายหลายวิทยากรที่ไม่ใช่แค่จาก Zipmex อย่างเดียว แต่หลาย ๆ วงการเลยค่ะจากฝั่งฝ่ายรัฐด้วยแล้วก็ฝ่ายบริษัทอื่น ๆ ที่เขาลงทุนในเรื่องนี้มากขึ้น เพื่อที่จะมาให้ความรู้กับทุกคนค่ะ ก็สำหรับถ้าจะมาที่ Crypto Arcade นะคะ ก็วันนี้วันที่ 11 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 16 นะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ 16 เนี่ยก็จะมี Experience Center ของ Zipmex อยู่ที่ Paragon อยู่ แล้วก็เดือนหน้าก็ต้องติดตามดูนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรใหม่ ๆ มาเปิดให้กับท่านทุกท่านได้ลองได้รู้จักคริปโตมากขึ้นอีกค่ะ